อวตังสกสูตร ตอนที่สามสิบสี่ พิธีอภิเษกแห่งจักรวาล สู่ธรรมเมฆาภูมิ ภูมิแห่งเมฆแห่งพระธรรม เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่าน ก้าวสู่ดินแดนแห่งที่สิบ อันเป็นดินแดนสุดท้ายของการเดินทางในทศภูมิ ในหัวข้อเรื่อง พิธีอภิเษกแห่งจักรวาล สู่ธรรมเมฆาภูมิ ภูมิแห่งเมฆแห่งพระธรรม เพื่อเป็นประจักษ์พยานในวินาทีอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพระโพธิสัตว์ ณ ท่ามกลางมหาสันนิบาตนั้น พระวัชรคันโพธิสัตว์ได้สาธยายต่อไป ถึงภูมิหรือดินแดนแห่งที่สิบ ที่มีนามว่า ธรรมเมฆาภูมิ อันแปลว่า ภูมิแห่งเมฆแห่งพระธรรม พระโพธิสัตว์ผู้เดินทางมาถึงภูมินี้ ท่านได้บำเพ็ญบารมี และคุณธรรมทั้งปวงมาจนบริบูรณ์แล้ว ท่านเปรียบประดุจมหาเมฆที่ได้รวบรวมไอน้ำจากมหาสมุทร คือการบำเพ็ญบารมี จนเต็มเปี่ยม บัดนี้ท่านพร้อมแล้วที่จะโปรยปรายสายฝนแห่งพระธรรม หรือธรรมวรสา ลงมาเพื่อชโลมจิตใจของสรรพสัตว์ทั้งปวงให้ชุ่มชื่น การโปรดสัตว์ของท่านเป็นไปอย่างอัตโนมัติ กว้างใหญ่ไพศาล และปราศจากความพยายาม ดุจดังเมฆฝนที่โปรยปรายลงมาอย่างทั่วถึง โดยไม่เลือกว่าจะตกบนยอดเขา หรือในหุบเหว บนผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ หรือแห้งแล้ง ณ ดินแดนสุดท้ายนี้ พระโพธิสัตว์จะบำเพ็ญญาณบารมีจนบริบูรณ์ ท่านได้บรรลุถึงสัพพัญญุตญาณ คือพระปัญญาในการหยั่งรู้สรรพสิ่งทั้งปวง ปัญญาของท่านเป็นหนึ่งเดียวกับปัญญาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยเหตุนี้เอง จึงได้บังเกิดพิธีอภิเษกหรืออภิเชกะ ครั้งยิ่งใหญ่ขึ้น พระพุทธเจ้าจากทั่วทั้งสิบทิศ จะทรงเปล่งมหารัศมีออกจากพระวรกาย แสงสว่างนั้นจะพุ่งตรงมายังพระโพธิสัตว์ผู้นี้ และสาดส่องเข้าไปในกระหม่อมของท่าน นี่คือการเจิม หรือสถาปนา ให้พระโพธิสัตว์ผู้นี้ดำรงตำแหน่งเป็นธรรมราชา หรือรัชทายาทแห่งพระตถาคต เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการว่า บัดนี้ท่านได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งโพธิสัตว์แล้ว และพร้อมที่จะจุติลงไปตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภพชาติต่อไป อุปมาที่หนึ่ง พิธีรับปริญญา หากทศภูมิคือการศึกษาในมหาวิทยาลัย ธรรมเมฆาภูมิ ก็คือวันแห่งพิธีรับปริญญาบัตร พระพุทธเจ้า คือองค์อธิการบดี และแสงสว่างแห่งการอภิเษก ก็คือปริญญาบัตรที่มอบให้ เพื่อเป็นการรับรองว่า บัดนี้บัณฑิตผู้นี้มีความรู้ความสามารถสมบูรณ์พร้อม ที่จะออกไปประกอบอาชีพ คือการเป็นพระพุทธเจ้าได้แล้ว อุปมาที่สอง พิธีบรมราชาภิเษก ท่านเปรียบประดุจองค์ยุพราช ซึ่งผู้ซึ่งได้ผ่านการทดสอบและการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน ธรรมเมฆาภูมิ ก็คือวันแห่งพิธีบรมราชาภิเษก ที่ซึ่งพระมหากษัตริย์ คือเหล่าพระพุทธเจ้า ได้ทรงสวมมงกุฎและมอบพระแสงขรรค์ชัยศรีให้แก่ท่าน เพื่อสถาปนาขึ้นเป็นพระราชา องค์ต่อไป ผู้มีอำนาจโดยสมบูรณ์ในการปกครองอาณาจักร คือการหมุนกงล้อแห่งพระธรรม อุปมาที่สาม แม่น้ำที่ไหลลงสู่มหาสมุทร การเดินทางของพระโพธิสัตว์ตลอดสิบภูมิ เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลจากต้นกำเนิดบนยอดเขา ผ่านหุบเหว ที่ราบและเมืองต่างๆ ธรรมเมฆาภูมิ คือวินาทีที่สายน้ำนั้นได้ไหลลงสู่มหาสมุทร ณ จุดนั้น ความเป็นแม่น้ำได้สิ้นสุดลง และได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับมหาสมุทร คือพุทธภาวะโดยสมบูรณ์ ในธรรมเมฆาภูมินี้ พระโพธิสัตว์ได้บรรลุถึงจุดสูงสุดของการบำเพ็ญบารมี ท่านได้กลายเป็นพระพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์แล้วในทางปฏิบัติ เหลือแต่เพียงการสำแดงนิรมานกาย ลงไปตรัสรู้ในโลกมนุษย์ เพื่อให้เป็นไปตามธรรมเนียมเท่านั้น บัดนี้การแสดงธรรมในภาคทศภูมิ อันเป็นแผนที่การเดินทางอย่างละเอียดของพระโพธิสัตว์ ก็ได้จบลงโดยสมบูรณ์แล้ว ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมของเราจะยังคงอยู่ในธรรมสภาณสวงสวรรค์ เพื่อสดับรับฟังเทศนาในหัวข้ออื่นๆ ที่ขยายความและเสริมความเข้าใจในหนทางแห่งการตรัสรู้ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ก่อนที่เราจะเดินทางเข้าสู่ภาคสุดท้าย อันเป็นมหาธรรมยาตราของสุธนกุมาร ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร